สวัสดีค่ะ ไม่รู้ดูตรงไหนว่ามีคนเข้ามาดูหรือยัง น้องแนนก็มาแบบมั่วๆนะคะ มาคนเดียวด้วยวันนี้ เบาเสียงโทรศัพท์หน่อย น่าจะมีคนเข้ามาดูขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาคนเดียวเลยค่ะ <laughs> มาแบบงงๆเลยเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นะคะเป็นวันเกิดน้องแนนแล้วนะคะ วันเกิด ขอบคุณค่ะ วันเกิดยี่สิบ น้องแนน อ่า ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ ก็เป็นปีที่สองแล้วที่น้องแนนไม่ได้แบบ ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ปีที่สองแล้ว แต่ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เสมอนะคะ คุณพ่อไม่ได้แบบส่งอวยพรน้องแนนเลย เพราะคุณพ่อไม่อยู่บ้าน ไม่มีใครอยู่บ้านเลยน้องแนน เสียใจนิดนึง <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวด้วยนะคะ น้องแนนต้องมาทำงานนะคะ ขายเสื้อผ้า วันนี้น้องแนนมาคนเดียวนะคะ ปกติก็จะมีพี่นัทมาด้วย พี่นัทก็จะทำอะไรให้หลายๆอย่างนะคะ แต่ก็วันนี้น้องแนนก็ทำไม่เป็นนะคะ ลองไลฟ์สดดูนะคะ ครั้งแรกเลย หัวจะยุ่งๆนิดนึง ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะคะ อยู่บ้านกันเยอะๆนะคะ อยู่บ้านกันให้มากที่สุดดีกว่านะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แย่เลยนะคะ งานแต่งพี่ชายก็ต้องเลื่อนออกไป เพราะว่าตอนนี้จัดงานไม่ได้นะคะ ทุกที่ก็ติดโควิดกันหมดเลยนะคะ เพียบรอบนี้ก็จะหนักกว่าทุกๆ ทุกๆรอบนะคะ ทุกรอบก็จะ จะ จะไม่ได้หนักขนาดนี้ แต่รอบนี้หนักจริงๆอะ เครียดนะคะ ทำมาหากินก็ลำบาก สำหรับคนที่แบบต้องหาเช้ากิน หาเช้ากินข้ามก็ลำบากมากๆเนาะ เข้าใจเลย ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เมียนมาค่ะ เมียนมา น้องแนนก็อ่านไม่ค่อยจะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเก่งนะคะ เมียนมาค่ะ อ่านได้นะคะ แต่ก็ อ่า น้องแนนพูดไม่ได้นะ อ่านพอได้นิดนึง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> มานั่งคุยกันนะคะ น้องแนนลองไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ก็อ่าอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ ก็มานั่งคุยกันนะคะ ตอนนี้น้องแนนก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็มาทำงาน มาขายเสื้อผ้านะคะ ตอนนี้เสื้อผ้ากองอยู่เต็มเลยนะคะ น้องแนนต้องถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ขายด้วย มาเลเซีย โอ้ มาจากไกลเลยค่ะ มาเลเซีย ขอโทษด้วย น้องแนนพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น <laughs> ก็วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ ลองอ่าไลฟ์สดดูนะคะ คราวหน้าน้องแนนก็อาจจะแบบได้ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ลองทดลองก่อนนะคะ ก็พอได้ ขอให้มีความสุขในวันเกิดนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องแนนขายออนไลน์ค่ะ ขายในเฟซนะคะ น้องแนนจะขายออนไลน์ ก็ตอนนี้ไม่สามารถที่จะตั้งขายที่ไหนได้เลยนะคะ น้องแนนก็เลยมาขายออนไลน์แทนนะคะ พอมีทันลูกค้าอยู่นะคะ เพราะว่าน้องแนนก็ขายเสื้อผ้ามาประมาณปีหนึ่งแล้ว ก็พอได้นะคะ กำไรเล็กๆน้อยๆนะคะ พออยู่ได้พอได้กินก็พอแล้วนะคะ มีเสื้อผ้าตัวเองบ้าง เสื้อผ้าที่รับมาขายบ้าง น้องแนนก็ขายเรื่อยๆ ตอนนี้น้องแนนก็ อ่า ขอบคุณมากค่ะ โควิดนี่กลัวมากเลยค่ะ <laughs> กลัวจริงๆ คุณพ่อก็เป็นห่วง น้องแนนใส่สร้อยวันก่อนน่ารัก เปรี้ยวมากๆเลย <laughs> มันไม่ใช่สร้อยทองค่ะ ก็จะเป็นแบบวัยรุ่นทั่วไปนะคะ ซื้อมาใส่ พี่นัทไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยชอบ พี่นัทบอกว่ามันดูสก๊อยอะไรเงี้ย แต่น้องแนนก็ชอบแหละ มันก็น่ารักสำหรับคนสมัยนี้เขาก็ใส่กันประมาณนั้นแหละค่ะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ พี่นัทไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของเขา แต่น้องแนนชอบ น้องแนนก็จะใส่ <laughs> เราไม่ได้ทำอะไรเสียหายเนาะ แค่แบบใส่สร้อยเอง แต่ก็ยังว่าแล้วพี่นัทเขาไม่ชอบเขาก็จะออกอาการหนักนิดนึงนะคะ น้องแนนไม่ค่อยได้ทำคลิป ก็เมื่อปีที่แล้วประมาณช่วงนี้ก็อ่าเราเก็บเก็บสะเดาดินได้แล้ว แต่ปีนี้ไม่ได้เลยค่ะ หน้าบ้านน้ำเต็มหน้าบ้านเลย น้ำขังเต็มหน้าบ้านเลย ไปไหนก็ไม่ได้ ฝนตกหนัก น้องแนนก็เพิ่งมาวันนี้แหละค่ะ มาทำงาน แต่ก็น้องแนนไม่ได้เดินทางด้วยรถตู้หรือรถอะไรนะคะ ให้พี่นัทมาส่ง แล้วก็ขากลับก็ให้มารับเอานะคะ เพราะว่ากลัวโควิดมากๆนะคะ น้องแนนก็ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่บ้านก็อยู่ที่นี่ก็อยู่แต่ห้องขายเสื้อผ้า แล้วก็เวลากินข้าวก็สั่งเอานะคะ อยู่กรุงเทพอย่างที่หลายๆคนทราบว่ามันสะดวกสบายมากๆ ก็จะมีแบบ ส่ง อ่า Grab ส่ง ไลน์ แมน Foodpanda นะคะ ก็มีหลายๆแบบ น้องแนนก็สั่งเอามากกว่านะคะ ไม่อยากออกไปที่ไหนเลย น้องแนนติด น้องแนนไม่มีปัญหานะคะ เราติดเรายังโอเคว่าแบบโตแล้ว แต่ถ้าติดลูกขึ้นมามันจะแย่มากๆ อยากให้น้องแนนมาไลฟ์สดบ่อยๆนะ มาไลฟ์สดบ่อยๆค่ะ เป็น เอฟ ซี น้องแนนดูทุกคลิปเลย โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องแนนอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องแนนเพิ่งมาไลฟ์ ที่จริงแล้วอ่ะ น้องแนนเคยถามพี่นัทแล้วว่าไลฟ์สดยังไง พี่นัทไม่บอกนะคะ พี่นัทบอกว่า เธอทำไม่เป็นหรอก โทรศัพท์เธอทำไม่ได้หรอก อะไรอย่างงี้นะคะ น้องแนนก็ วันนี้น้องแนนลองกดตรงอัปโหลดวิดีโออะค่ะ มันขึ้นมาไลฟ์สดพอดี น้องแนนก็อ่ะลองไลฟ์ดูดีกว่า แต่ก็มาดึกไปหน่อยนะคะ มามืดไปหน่อย ก็ไม่เป็นไร รอบหน้าค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะคะ ค่อยมานั่งพูดคุยกันใหม่ วันนี้ก็ test ๆกันหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดน้องแนนด้วย น้องแนนก็เลยอารมณ์ดีนิดนึง สามีให้รางวัล หนึ่งหมื่นบาท ขอบคุณค่ะ พี่นัทให้มา หนึ่งหมื่นบาท น้องแนนโอ้ดีใจมากเลย ก็เลยไปซื้อทองมาค่ะ ปลื้ม น้องแนนขายอยู่ที่ห้องค่ะ ที่คอนโดเลยค่ะ น้องแนนอ่า รับเข้ามาแบบ รับมาจากหลายๆเจ้าอะค่ะ รับมาจากแบบหลายๆที่ที่เขาขายกัน น้องแนนขายมือหนึ่งมือสองนะคะ ก็ไม่ได้ระบุว่าต้องขายมือหนึ่งอย่างเดียวนะคะ น้องแนนก็รับมาขาย มือหนึ่งมือสอง แล้วสำหรับวัยรุ่นทั่วไปทุกวันนี้เขาแบบแต่งตัวกันแบบไหนนะคะ น้องแนนก็ต้องดูว่าเขาแต่งตัวแบบไหน เราก็ต้องรับแบบนั้นมา เพื่อที่ จะเอามาลงผ้าลงไว้ หลายๆวันนะคะ น้องแนนแบบซื้อทีเดียวไม่ไหวนะคะ แบบมันก็แพงงานป้ายก็ตัวหนึ่งแบบสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ย บางทีก็แบบเกินกว่านั้น เจ็ดแปดร้อยก็มี ก็รับมาต้องแบบรับทีละ คือหลายๆวันนะคะ ทีละครั้งน้องแนนถึงขายได้นะคะ ทีเดียวน้องแนนแบบหาเงินไม่ทันเลยค่ะ แต่ก็ ก็ขายได้นะคะ ก็ยังน้องแนนขายได้ น้องแนนออกทุนไว้รอบที่แล้ว แปดพัน นะคะ ก็ได้กำไรมา สี่พัน กว่าบาทก็ถือว่าดีนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ ไม่ได้กำไรแบบนี้ทุกรอบหรอกค่ะ ก็จะได้แบบเป็น เป็นบางรอบ บางรอบก็อาจจะขาดทุนบ้างนะคะ การซื้อขายก็ประมาณนี้แหละค่ะ บางทีก็ได้เยอะ บางทีก็ได้น้อย บางทีก็อาจจะขาดทุนด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ส่วนมากก็มีแต่ได้แหละค่ะ ได้กำไรเยอะอยู่ ช่วยกันแชร์ให้น้องแนนกันหน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องแนนก็วันเกิดน้องแนนก็ ที่จริงอะอยู่กับพี่นัทมาสามปีแล้วนะคะ ไม่เคยจำวันเกิดน้องแนนได้เลยพี่นัทอะ ปีที่แล้วอะ น้องแนนถามว่าอ่าป้าวันนี้วันอะไร อ่า พี่นัทก็บอกว่าก็วันอังคารไงปีที่แล้วตรงกับวันอังคารพอดีก็วันอังคารเนี่ยน้องแนนเสียใจมากเลยสามีจำไม่ได้แต่ปีนี้ น้องแนนอ่าที่แรกอะน้องแนนถามตั้งแต่เมื่อเมื่อวานว่าป๊าพรุ่งนี้ก็วันเกิดหนูแล้วเราจะกินอะไรกันไหมแบบกินหมูกระทะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะขอบคุณค่ะ ป๊าพี่นัทก็บอกว่าอ้าววันเกิดเธอเหรอแบบทำเป็นจำไม่ได้ค่ะสุดท้ายก็เอาเงินมาให้น้องแนนก็ดีใจมากเลยอ่ะ ดีใจจริงๆค่ะ ไม่เคยได้รับเงินที่เยอะแบบนี้จากพี่นัทมาก่อนนะคะก็ถือว่าดีใจน้องแนนไปซื้อสร้อยมาใหม่นะคะสร้อยน้องแนนรอบที่แล้วก็เอาไปขายเพื่อที่จะออกรถมานะคะก็เลยสร้อยรอบนี้ก็ซื้อมาใหม่ก็รอบนี้จะไม่ขายแล้วถ้าไม่ติดอะไรนะคะถ้ามีปัญหาอะไรน้องแนนก็อาจจะขายอีกนะคะเพราะว่า ก็หลายๆอย่างนะคะเรามีภาระเราก็ต้องค่อยๆไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแนนไม่ได้อ่านคอมเมนต์บ้างเลย คนเข้ามาดูห้าสิบเจ็ดคนโอ้ขอบคุณมากค่ะน้องแนนก็ไลฟ์เล่นๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าทีแรกน้องแนนเห็นว่ามีคนดูแค่สองคนเองจะไลฟ์ดีไหม ก็ไม่เป็นไรนะคะคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะน้องแนนก็มานั่งคุยกันพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะมีคนดูด้วยแหละเพราะว่าตอนนี้อ่า ดึกแล้วนะคะสี่ทุ่มกว่าบางที่เขาก็อาจจะนอนแล้วต่างจังหวัดบางทีก็นอนไวนะคะอย่างน้องแนนอยู่บ้านก็นอนแบบ สามทุ่มสี่ทุ่มก็นอนแล้วนิวตันหลับก็หลับตามลูกบางทีหลับก่อนลูกอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้น้องแนนรวยๆน้องแนนจะได้แบบพาพ่อแม่มาเที่ยวที่นี่บ้าง รออย่างเดียวเลยค่ะเมื่อไรจะได้กลับบ้านนะคะถ้าได้กลับบ้านก็จะพาพ่อแม่ จะพาพ่อ คือถ้าน้องแนนมีตังค์เยอะๆน้องแนนคงจะแบบ พาพ่อแม่มาเที่ยวที่นี่บ้างแหละอยากให้กินอาหารดีๆที่นี่แบบโอ้อยากให้พ่อเห็นแล้วว้าวเลยอะค่ะแบบ ทำไมร้านอาหารที่นี่สวยจังใหญ่จังอะไรเงี้ยอยากให้เจอแบบนั้น เมื่อวานน้องแนนนั่งกินหมูกระทะกับพี่นัทแล้วก็หลานก็โทรมาพอดีแบบเห็นแล้วอยากกินน่ะทำท่าแบบ อ่าจกหมูจากโทรศัพท์อะค่ะจกออกมาแล้วทำท่ากินอะไรเงี้ยโอ้หนูเห็นแล้วสงสารมากเลย ว่ากลับบ้านจะซื้อกระทะหมูกระทะไปทำกินที่นู่นจะทำให้เขากิน สวัสดีจ้าจาก เอฟ ซี บุรีรัมย์ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะมีความสุขมากๆน้องแนนขอบคุณค่ะ เออปลื้ม <laughs> น้องแนนมาแบบงงยังก็ยังมีคนดูน้องแนนอยู่ก็ขอบคุณมากนะคะ ดึกแล้วน้องแนนว่า ขอบคุณค่ะ ปกติแล้วไม่ได้ร่าเริงแบบนี้ พี่นัทจะดุนะ <laughs> น้องแนนเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยค่ะจริงๆแล้วน้องแนนอารมณ์ดีแบบชอบชอบเล่นชอบคุยอะไรอย่างเงี้ย บางทีน้องแนนเข้าใจพี่นัทที่แบบ อ่าพ่อทางเมียนมาเป็นยังไงบ้างอ๋อสบายดีมากเลยค่ะสบายดีมาก คือจริงๆแล้วอ่ะจากที่เขามีปัญหากันอ่ะจะมีปัญหาแค่ย่างกุ้งแค่ฝั่งโน้นนะคะแค่ฝั่งแบบเมืองหลวงเขาจากบ้านน้องแนนคือไกลกันมากๆเลยนะคะคุณพ่อสบายดีมากๆเลยค่ะ สบายจัดงานสงกรานต์ได้ปกติเลยค่ะ สงกรานต์ที่แล้วสงกรานต์ที่ผ่านมานี่ก็จัดงานกันโอ้สนุกสนานเล่นน้ำกันน้องแนนอิจฉามากเลยอ่ะ อิจฉาคนที่บ้าน <laughs> ตัวเองไม่ได้เล่นสงกรานต์มาสองปีแล้วนะคะ อิจฉาพ่อมากเลย มีการโดนปะแป้งแล้วก็มาโชว์น้องแนนใหญ่เลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี โอ้ขอบคุณค่ะ จังหวัดเลยเพิ่งไปมาปีใหม่เองค่ะ อิจฉาพ่อมากเลย โดนปะแป้งแล้วมาโชว์ลูกอยู่เนี่ยเห็นไหมพ่อโดนแป้งเนี่ยเห็นไหมอะไรเงี้ย อิจฉา ที่จริงน้องแนนทำคลิปไว้แล้วนะคะ กะว่าจะลงพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าน้องแนนอาจจะลงวันเว้นวัน น้องแนนไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปด้วยนะคะ แล้วยังอยู่กรุงเทพไม่รู้จะทำคลิปอะไรเลยค่ะ เพราะว่าน้องแนนจะไม่ออกไปที่ไหนเลยไม่เสี่ยงต่อโรคนี้แน่ๆ น้องแนนก็เลยว่าจะลงวันเว้นวันนะคะ แต่ก็ทำคลิปอธิบายหรือว่าเล่าเรื่องที่บ้านไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปเด็ดๆนะคะ น้องแนนจะ จะลงให้ดูนะคะ ลงให้พี่ๆชมกัน เป็นคลิปที่น้องแนนกำลังทำธุรกิจกับที่บ้านอยู่นะคะ <laughs> เล็กๆน้อยๆแต่ก็ความสุขน้องแนน ก็คอยดูกันนะคะ น้องแนนว่าน้องแนนจะออกจากไลฟ์สดแล้วนะคะ น้องแนนคิดว่าดึกแล้ว โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ที่จริงก็ชอบแต่งตัวนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ชอบเป็นคนชอบแต่งตัวนะคะ แต่ ก็ต้องดูกาลเทศะด้วยนะคะ มีแฟนเป็นครูนี่ก็ทำอะไรก็ต้องแบบนิดนึง พี่นัทสอนน้องแนนเสมอนะคะ อะไรที่น้องแนนไม่รู้ก็จะคอยสอนเสมอแหละ เขาเป็นสามีที่ดีมากๆเลยค่ะ ปลื้ม <laughs> ปลื้มตั้งแต่ได้ตังค์จากเขาแล้ว <laughs> น้องแนนปลื้มมากเลย ตอนนี้พ่อลูกเขานอนแล้ว แต่น้องแนนก็มาทำงานก่อนนะคะ ที่จริงอ่ะจะติดติดงานแต่งด้วย แต่งานแต่งเขาต้องยกเลิกไปก่อนนะคะ เพราะว่า อ่าตอนนี้แถวบ้านเจ้าสาวมีติดโควิดกันเยอะมาก ก็เลยยกเลิกงานแต่งไปก่อน สิบสามนาทีเองจะไปแล้วเหรอ <laughs> น้องแนนกลัวง่วงกันนะคะ <laughs> เพราะมันเห็นมันดึกแล้วนะคะ กลัวแบบมันจะง่วงกัน น้องแนนเลยว่าจะออกแล้ว ที่จริงอ่ะติดงานแต่งด้วย น้องแนนว่าจะรีบกลับบ้าน แล้วก็ อ่าเช่าชุดให้แม่แล้ว ชุดนอน อ่ะชุดนอน <laughs> ไม่ใช่ชุดเอ่อชุดแม่เจ้าบ่าวอะค่ะ น้องแนนอะพาแม่ไปเช่าแล้ว ก็จ่ายตังค์ให้แม่เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ จ่ายตังค์ให้แม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ไปเช่าชุดแบบแม่เจ้าสาวแล้ว แม่เจ้าบ่าวแล้ว ก็จ่ายไปพันสามเช่าชุดมา สุดท้ายก็ยกเลิกงานนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องชุดจะยังไง ให้แม่ไปคุยกับทางร้านเอา เพราะว่า เราจ่ายตังค์ไปแล้วประเด็นนะอยู่ตรงนี้ แล้วน้องแนนก็จ่ายตังค์ช่างแต่งหน้าให้แม่แล้ว คือจริงๆแล้วนั้นน้องแนนคอย support แม่เสมอนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง น้องแนน support แม่ทุกอย่างนะคะ อะไรที่น้องแนนคิดว่าควรจะทำน้องแนนก็ทำให้เสมอนะคะ อยากให้แบบเขารู้สึกว่าโชคดีที่มีน้องแนนมากกว่า <laughs> ตอนนี้โอ้คนดูห้าสิบกว่าห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าแล้ว ก็ยังมีคนเข้าอยู่เรื่อยๆนะคะ รอน้องแนนไลฟ์สดกับที่บ้านอีกทีดีกว่านะคะ น้องแนนมาพูดคนเดียวแล้วพี่ๆอาจจะเบื่อก็ได้นะคะ ก็น้องแนนจะไปแล้วนะ <laughs> ดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อ่ารอบหน้านะคะ สำหรับคลิปก็น้องแนนจะ อ่าลงเรื่อยๆ บางคนก็อยากให้น้องแนนทำคลิป เช่นแบบ อ่าอยากให้ถามคนพม่าคนมอญแบบว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ที่จริงแล้วน้องแนนก็อยากทำแบบนั้นมากๆ แต่เรามีภาระเยอะมากๆเลยค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องแนน อ่า ต่อไปน้องแนนก็จะไลฟ์สดให้บ่อยขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำเป็นแล้วนะคะ วันนี้แค่ทดลองนิดๆนะคะ น้องแนนยังทำไม่เป็น เดี๋ยวไว้มีเวลาแล้วน้องแนนจะทำให้เป็นเวลานะคะ ไลฟ์สดอาจจะวันเว้นวันอะไรเงี้ยนะคะ อ่าฮะ ได้ค่ะ <laughs> อาจจะทำวันเว้นวันนะคะ ไลฟ์สดก็เดี๋ยวค่อยดู อ่า คลิปก็จะลงเรื่อยๆ เรื่อยๆอยู่นะคะ ตอนนี้ เสียดายเหมือนกันนะคะ ที่พี่ๆหายไปแบบเยอะเลย แล้วก็คลิปก็แบบเหมือนแบบสำหรับบางคนคิดว่าคลิปอาจจะไม่น่าดูแล้วนะคะ น้องแนนก็ขอโทษด้วย วิกฤตหนักจริงๆแหละ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำอะไรได้เลย ขอให้น้องแนนกลับบ้านได้นะคะ พี่ๆอาจจะแบบชอบใจในคลิปน้องแนนแน่ๆ มีอะไรหลายๆอย่างที่น้องแนนอยากให้พี่ๆเห็น อยากให้พี่ๆเจอแบบที่บ้านน้องแนนความเป็นอยู่ยังไงบ้างนะคะ อยากทำมากๆ อยากกลับบ้านจริงๆ กลับบ้านแล้วพี่ๆเห็นแล้วโอ้โหอาจจะชอบนะคะ ต่อไปถ้าน้องแนนมีรายได้มากขึ้นใน YouTube นะคะ น้องแนนก็อาจจะไม่ต้องมาลำบากอยู่แบบนี้ น้องแนนก็อาจจะกลับไปทำ YouTube ที่บ้านแบบสองเดือนครั้งเดือนละครั้งนะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ ได้แต่ฝันไว้ก่อน คิดถึงพ่อที่สุดของที่สุดแล้ว น้องแนนนะคิดถึงจนแบบเอาไปฝันเกือบทุกวันนะคะ น่าจะอาการเริ่มหนักแล้วค่ะ แบบฝันทุกวัน ฝันถึงพ่อ ฝันถึงคนที่บ้านอะไรเงี้ย คิดถึงมากๆ ก็ไม่รู้ เราลุ้นเอานะคะ เมื่อไรจะได้กลับ ยิ่งโควิดรอบสามนี่มาหนักกว่าเดิมอีกนะคะ ปีหนึ่งมั้ง สวัสดี ขอบคุณค่ะ ผมชอบมอญครับ แต่ผมไม่ชอบพม่า <laughs> ก็น้องแนนก็ไม่สามารถจะพูดไปได้ว่าเราเป็นคนมอญและคนพม่านะคะ เพราะว่าน้องแนนก็อยู่ประเทศเขานะคะ แต่ก็ตัวเองหนูหนูก็เป็นมอญละค่ะ เป็นคนมอญร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เอ๊ะ จะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ แม่ก็มีเชื้อพม่าอยู่นะคะ แต่ก็พูดมอญกันแหละ แต่ อ่า จะว่ายังไงได้ เราอยู่ประเทศเขานะคะ เออ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> น้องแนนก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ โอ้ พี่คนนี้ก็พิมพ์ใหญ่เลย แต่น้องแนนก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ ถ้าอ่านออกน้องแนนก็จะตอบโต้เขาได้นะคะ อ๋อ แสดงว่าเขาชอบชื่อน้องแนนแน่เลยอะ น้องแนน <laughs> รอ รอ ได้แต่รอแล้วค่ะ กลับบ้าน ไม่รู้อีก อีกสักปีหนึ่งจะได้กลับหรือเปล่านะคะ เสียใจ แต่คนเขาแอบกลับแอบเข้าออกกันเยอะมากเลยนะคะ เพิ่งได้ข่าวว่าโดนจับไปสองคันรถมั้ง ที่แอบเข้ามาจากพม่าเข้ามาที่นี่อะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขายังไม่ให้เข้า โอ้ย ขอบคุณค่ะ แสดงว่าน้องแนนต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ คนดูเจ็ดสิบกว่าแล้ว ก็ยังดีนะคะ น้องแนนมาไลฟ์คนเดียว <laughs> มาแบบงงๆเลยค่ะรอบนี้ ก็ไม่รู้ว่าปี ปีนี้จะได้กลับไหม หรือว่าต้องรอปีหน้า นานนะคะ นานจริงๆ นานจนเหนื่อย น่าจะไม่ถึงค่ะ <laughs> หนึ่งร้อยคนน่าจะไม่ถึง ขอบคุณค่ะ ที่จริงน้องแนนเป็นคนพูดมากเลยอะค่ะ คนพม่าคงไม่ชอบคน คนเม้น น้องแนน น้องแนนอ่านไม่ออกอะค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ คนพม่าก็อาจจะไม่ชอบมอญ มอญก็อาจไม่ อาจจะไม่ชอบพม่า มันก็มีไป ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มันก็ไม่ชอบกันเรื่องปกติ น้องแนนคิดว่าเรื่องปกติ แต่น้องแนน สำหรับน้องแนน น้องแนนเฉยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปหาเรื่องเขา เขาก็ไม่ได้มาหาเรื่องเรา น้องแนนก็อยู่ส่วนน้องแนน บางคนคนไทยบางคนก็ไม่ชอบน้องแนนก็มี น้องแนนก็อาจจะคิดว่ามีคนรักก็ต้องมีคนไม่รักเรา ก็เรื่องปกติเลยค่ะ และยิ่งน้องแนนเป็นคนแบบนี้นะคะ ยิ่งกับเพื่อนแบบเมื่อก่อนน้องแนนก็ทำงานก็เพื่อนร่วมงานก็จะแบบมองว่าซื่อๆเนาะใจก็ดี ทำไมแบบบางคนไม่ชอบพี่ล่ะอะไรเงี้ย น้องแนนก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะมีคนรักเราก็ไม่มีคนรักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อน เวลาเดินทางกลับบ้านผ่านทางไหนครับ ก็ฮองสาวดีเหรอคะ อยู่ฝั่ง อ่า อยู่ อยู่ อ่า อยู่ใกล้กับมอละเมงค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน แต่ก็น้องแนนยังไม่เคยไปนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขาปิดแล้ว ไม่เชิงว่าปิดเหมือนประมาณ ประมาณ พม่าเขาปกครองอยู่นะคะ เหมือนเขาปิดไว้ เวลาเดินทางใช่ไหมคะ น้องแนนกลับทาง อ่า ที่จริงอะกลับได้หลายทางนะคะ แต่ก็ที่ใกล้บ้านน้องแนนเลยอะ ฟังเจดีย์สามองค์ แล้วก็สังขบุรี สองทางนี้คือใกล้บ้านที่สุดแล้ว ถ้าจาก อ่า จากที่นี่ไปบ้านน้องแนนประมาณแปดชั่วโมงค่ะ ถ้ากลับทางนี้นะคะ แต่ถ้ากลับทาง ทางแบบแม่สอดทางทวายอะไรเงี้ยคือไกลเลยค่ะ สองวันกว่าจะถึง แต่ก็บางโอกาสก็ต้องกลับทางนั้นนะคะ อาจจะแบบไม่สะดวกทางนี้อะไรเงี้ย ก็ต้องกลับทางนั้นเหมือนกันค่ะ น้องแนนจะอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆก่อน คนแม่สอด น้องแนนเคยไปนะคะ แม่สอด มาให้กำลังใจคลิปดีๆมาให้ชมต่อไปนานๆครับขอบคุณค่ะรักษาสุขภาพด้วยห้ามป่วยห้ามจนค่ะขอบคุณค่ะสาธุน้องแนนไม่อยากจนเลยค่ะอยากรวยๆมากเลยตอนนี้ <laughs> ถ้ารวยแล้วน้องแนนก็จะได้อยู่กับลูกนะคะ ถ้ารวยถ้ามีเงินเยอะๆน้องแนนก็จะอยู่กับลูกแล้วค่ะ คนมอญสวยแบบน้องแนนทุกคนไหมจริงๆแล้วสวยกว่าน้องแนนเยอะมากเลยนะคะน้องแนนก็ไม่ได้อยู่ในขั้นที่สวยหรอกค่ะ สวยเยอะแยะเยอะมาก น้องแนนควร อ่านคอมเมนต์แบบอ๋อ ค่ะ <laughs> ที่จริงก็เม้นเยอะมากเลยเม้นเยอะเม้นเยอะ เรียนภาษาไทยจากที่ไหนครับน้องแนนไม่ได้เรียนค่ะน้องแนนศึกษาด้วยตัวเองค่ะ น้องแนนจะศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ การอ่านการอะไรการพิมพ์น้องแนนก็ศึกษาด้วยตัวเองทุกอย่างเลยค่ะ ที่จริงก็เปิดหนังไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ น้องแนนว่าน้องแนนจะออกไลฟ์แล้วนะคะยี่สิบสามนาทีแล้วนะคะ แต่ก็คนก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบคนอยู่นะคะก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมน้องแนนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวมีเวลานะคะน้องแนนก็จะมาไลฟ์ใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์กับครอบครัวดีกว่ากับพี่นัทกับมีตั้นอะไรเงี้ยนะคะน่าจะสนุกนะคะตอนนี้น้องแนนก็แค่ทดลองเฉยๆนะคะก็เจอกันน้องแนนใหม่นะคะพรุ่งนี้น้องแนนก็ลงคลิปแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะ น้องแนนไม่รู้จะบันทึกยังไงตอนนี้ ฮึบ อ่า